สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบได้ยินกันหนาหูมากๆเลยคือเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี่แหละค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เรามีข้อมูลทางเทคนิคมาส่วนหนึ่งก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจคำศัพท์ที่เราเจอบ่อยๆ อย่าง AI Machine Learning หรือ ML แล้วก็ Deep Learning DL พวกเนี้ยค่ะ ว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม ใช่เลยครับ เป็นคำที่คนพูดถึงเยอะมาก
ใช่ค่ะ รวมถึงอยากรู้ด้วยว่า AI รอบตัวเราเนี่ยมันมีกี่แบบกันแน่ อย่างผู้ช่วยในมือถือ หรือรถยนต์ที่เริ่มขับเองได้เนี่ย เออ มันเป็น AI แบบไหนกัน
ๆ ครับ เป็นเรื่องน่าสนใจที่เราจะมาแกะดูกันให้ลึกขึ้นครับ เพราะจริง ๆ มันมีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาคำฮิต 3 คำนี้ก่อนเลย AI ML DL มันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ได้ครับเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลยนะ คือ AI หรือ Artificial Intelligence
ค่ะ
อันนี้เป็นคำกว้างมาก ๆ หมายถึงแนวคิดที่แบบทำให้คอมพิวเตอร์มันมีความสามารถคล้ายๆ มนุษย์เรา อาจจะคิดวางแผนแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ คือเป็นคอนเซปต์กว้าง
ใช่ครับ ซึ่งวิธีทำให้มันฉลาดเนี่ยอาจจะใช้กฎที่ตั้งไว้ หรือใช้วิธีที่ซับซ้อนกว่านั้นก็ได้ ทีนี้ AI ส่วนใหญ่ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning หรือ ML ครับ
ๆ อ๋อ ML นี่คืออยู่ข้างใน AI อีกที
ถูกต้องครับ ML เป็นส่วนย่อย เป็น subset ของ AI เน้นไปที่การให้ระบบคอมพิวเตอร์มันเรียนรู้จากข้อมูลได้ด้วยตัวเองเลย
เรียนรู้จากข้อมูล ยังไงคะ
ก็คือแทนที่เราจะเขียนกฎทุกอย่างให้มันนะ เราป้อนข้อมูลเยอะ ๆ ให้มัน แล้วตัว ML เนี่ยมันจะพยายามหารูปแบบ หรือสร้างแบบจำลองขึ้นมาเองจากข้อมูลนั้น เพื่อใช้ตัดสินใจหรือทำนายผลต่อไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราสอนเด็กด้วยตัวอย่างเยอะ
ประมาณนั้นเลยครับ คล้าย ๆ กัน ทีนี้มันก็มีอีกคำคือ Deep Learning หรือ DL ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
DL นี่ก็เป็นส่วนย่อยของ ML อีกทีหนึ่งครับ คือลงลึกไปกว่า ML ทั่วไปอีก
ซ้อนกันไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม DL มันจะใช้โครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก ที่เรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียม หรือ neural networks นะครับ
อ๋อ ที่เคยได้ยินว่าเลียนแบบสมองคน
ใช่ครับ คล้ายๆการทำงานของเซลล์ประสาทในสมองเรา มีหลายชั้นมากๆ ทำให้มันเก่งในงานที่ซับซ้อนเป็นพิเศษ อย่างเช่น แยกแยะรูปภาพได้แม่นมากๆ หรือว่าแปลภาษาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ
โห ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะงั้นสรุปง่ายๆ ก็คือ AI เป็นร่มใหญ่สุด ข้างในมี ML ที่เน้นเรียนรู้จากข้อมูล แล้วใน ML ก็มี DL ที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียมสำหรับงานยาก
ถูกต้องครับ แล้วพวก generative AI ที่สร้างอะไรใหม่ ๆ ได้ ก็อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ๆ เคลียร์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทีนี้พอเข้าใจความสัมพันธ์แล้ว ถ้าเราจะแบ่งประเภทของ AI จริง ๆ จัง ๆ ตามข้อมูลที่มีเนี่ย มันมีกี่แบบล่ะคะ
ครับ การแบ่งประเภท AI เนี่ยมันมองได้ 2 มุมหลักๆ เลยนะครับ
ค่ะ มุมไหนบ้างคะ
มุมแรกคือแบ่งตามฟังก์ชันการทำงานครับ อันนี้จะแบ่งได้ 4 ประเภทหลักๆ เรียงตามความซับซ้อน
มีอะไรบ้างคะ
1 คือ reactive machines หรือเครื่องจักรแบบตอบสนอง พวกนี้คือแบบทำงานตามสถานการณ์ตรงหน้าเป๊ะๆเลย ไม่มีจำอดีต
ตัวอย่างเช่น
Deep Blue ไงครับ ที่เล่นหมากรุกชนะแชมป์โลก มันวิเคราะห์ตาเดินปัจจุบันที่ดีที่สุด แต่พอจบเกมมันก็ลืมหมดแล้ว เริ่มใหม่เกมหน้าก็ไม่รู้จักเรา
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้จำได้
2 คือ limited memory อันเนี้ยแหละครับ คือ AI ส่วนใหญ่ที่เราเจอในชีวิตประจำวันเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติไงครับ มันต้องจำได้ว่ารถคันข้างๆ อยู่ตรงไหน ความเร็วเท่าไหร่ หรือผู้ช่วยในมือถืออย่าง Siri หรือ Alexa ที่มันเรียนรู้จากคำสั่งก่อนๆของเราได้นิดหน่อย
อ๋อ คือมีความจำแต่จำได้ไม่นานไม่เยอะ
ใช่ครับ ใช้ข้อมูลในอดีตช่วงสั้นๆ มาช่วยตัดสินใจในปัจจุบัน 3 คือ Theory of Mind อันนี้เริ่มล้ำขึ้นไปอีกขั้นแล้วครับ
ยังไงคะ Theory of Mind
คือพยายามจะทำให้ AI มันเข้าใจ ความคิด ความรู้สึก ความเชื่อ เจตนาของมนุษย์ได้
โห ยากเลยนะคะ
ยากมากครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น วิจัยพัฒนาอยู่ พวกแชทบอทเก่งๆ ที่พยายามคุยให้เหมือนคน หรือหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนก็พยายามจะไปทางนี้แหละครับ แต่ยังห่างไกล
ค่ะ แล้วประเภทสุดท้าย
สุดท้ายคือ self awareness ครับ AI ที่มีสติสัมปชัญญะ มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองเหมือนคนเป๊ะ
อันนี้มีจริงเหรอคะ
ๆตอนนี้ยังไม่มีครับ เป็นแค่แนวคิดในทฤษฎีหรือในหนังในนิยายซะมากกว่า
โล่งอกไปค่ะ แสดงว่าที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นแบบ limited memory นี่เอง
ใช่ครับ นั่นคือมุมมองแรก แบ่งตามการทำงาน
ค่ะ แล้วอีกมุมมองล่ะคะ
อีกมุมคือแบ่งตามระดับความสามารถเทียบกับมนุษย์ อันนี้มี 3 ระดับ
ค่ะ
1 คือ artificial narrow intelligence หรือ weak AI อันนี้คือ AI ทั้งหมดที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเลยครับ
หมายถึงยังไงคะ Narrow
narrow คือมันแคบนะครับ เก่งมากๆ แต่เก่งเฉพาะเรื่องที่มันถูกฝึกมา อย่าง AI แปลภาษาก็แปลได้อย่างเดียว เล่นหมากรุกไม่ได้ หรือ AI จำแนกใบหน้าก็ทำได้แค่นั้น ไปขับรถไม่ได้
อ๋อ เก่งเฉพาะทางมาก
ใช่ครับ 2 คือ artificial general intelligence AGI อันนี้คือเป้าหมายที่หลายคนอยากไปให้ถึง คือ AI ที่มีความสามารถทางปัญญาทุกด้าน เทียบเท่ามนุษย์เลย เรียนรู้อะไรก็ได้ ประยุกต์ใช้ความรู้ข้ามศาสตร์ได้เหมือนคน
ๆ อันนี้ยังไม่มี
ยังครับ ยังเป็นเป้าหมายในอนาคตอยู่ 3 คือ artificial super intelligence ASI อันนี้คือเหนือมนุษย์ไปเลย ฉลาดกว่ามนุษย์ที่เก่งที่สุดในทุกๆ ด้าน
อันนี้ยิ่งไปไกลเลยนะคะ
ครับ เป็นแค่แนวคิดเสียส่วนใหญ่ สรุปก็คือ ไม่ว่าจะแบ่งแบบไหนนะครับ AI ที่เราใช้งานกันอยู่ตอนนี้ ยังอยู่ในกลุ่ม ANI หรือ AI แบบแคบทั้งนั้นครับ
ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ พอพูดถึง AI เก่งๆ ก็มีอีกคำที่ฮิตมากช่วงนี้คือ Gen AI ใช่ไหมคะ ที่สร้างรูปสร้างข้อความได้
ใช่ครับ generative AI
มันต่างกับ AI อีกแบบที่เน้นการทำนาย เช่นทำนายว่าลูกค้าจะซื้ออะไร หรือทำนายหุ้นยังไงบ้างคะ ทั้งในแง่การทำงานและความเสี่ยง
สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน อาจจะเป็นรูปภาพ เพลง โค้ด ข้อความ
มันเรียนรู้ยังไงคะ ถึงสร้างของใหม่ได้
มันเรียนรู้รูปแบบจากข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เราป้อนเข้าไปครับ เช่น เรียนรู้สไตล์ภาพวาดจากรูปเป็นล้านล้านรูป แล้วก็เอาความเข้าใจในรูปแบบนั้นมาสร้างเป็นภาพใหม่ขึ้นมา เทคโนโลยีดัง ๆ ก็อย่างพวก GANs นะครับ
อ๋อ แล้วความเสี่ยงของ GAI คืออะไรคะ
ก็มีเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพราะมันเรียนรู้จากข้อมูลที่มีอยู่เดิม หรือการที่มันอาจจะสร้างข้อมูลปลอม หรือ deepfakes ที่เหมือนจริงมาก ๆ หรือสร้างเนื้อหาที่เป็นอันตรายได้ อันนี้ต้องระวัง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้ว predictive AI ล่ะคะ
ส่วน predictive AI อันนี้เป้าหมายคือคาดการณ์อนาคตครับ โดยใช้ข้อมูลในอดีตกับปัจจุบันมาวิเคราะห์ เช่น ธนาคารใช้ดูว่าใครน่าจะจ่ายหนี้คืนได้ หรือร้านค้าใช้ทำนายว่าสินค้าตัวไหนจะขายดี
อ๋อ อันนี้เหมือนเคยได้ยินบ่อยกว่า
ครับ ใช้กันเยอะในทางธุรกิจ ความเสี่ยงหลักๆ ก็คือเรื่องความแม่นยำล่ะครับ ถ้าข้อมูลไม่ดีหรือโมเดลไม่เก่งพอ การทำนายก็อาจจะพลาดได้ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจผิดๆได้เหมือนกัน
เข้าใจความแตกต่างแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออีกนิดนึงได้ไหมคะ เกี่ยวกับวิธีเรียนรู้ของ Machine Learning ที่เมื่อกี้พูดถึงอะค่ะ เห็นว่ามีหลายแบบ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ วิธีที่ ML มันเรียนรู้เนี่ย หลักๆ มี 3 แนวทางใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ
1 คือ supervised learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน อันนี้ตรงไปตรงมา เหมือนเรามีเฉลยให้มันดู
มีเฉลย
ใช่ครับ คือข้อมูลที่ใช้สอนมันเนี่ย จะมีป้ายกำกับหรือ label บอกไว้ชัดเจน เช่น เอารูปแมวให้ดูก็บอกว่านี่คือแมว เอารูปหมาให้ดูก็บอกว่านี่คือหมา พอมันเรียนรู้จากตัวอย่างเยอะๆ มันก็จะจำแนกของใหม่ได้ หรือทำนายค่าตัวเลขได้
อ๋อ อันนี้เข้าใจง่ายค่ะ
2 คือ unsupervised learning การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน อันนี้ตรงข้ามเลย คือข้อมูลไม่มีป้ายกำกับ ไม่มีเฉลย
อ้าว แล้วมันจะเรียนรู้ได้ยังไงคะ
มันต้องพยายามหาโครงสร้างหรือรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลด้วยตัวเองครับ เช่น เอ๊ะ ข้อมูลกลุ่มนี้มันดูคล้ายๆกันนะ จัดเป็นกลุ่มเดียวกันดีกว่า หรือ เอ๊ะ ข้อมูลจุดนี้มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนชาวบ้านเลย น่าจะเป็นข้อมูลผิดปกติ อะไรแบบนี้
อ๋อ คือให้มันหา pattern เอง
ใช่ครับ 3 คือ reinforcement learning การเรียนรู้แบบเสริมแรง อันนี้จะคล้ายๆ การฝึกสัตว์เลี้ยง หรือการลองผิดลองถูก
ยังไงคะ
คือ AI หรือ Agent เนี่ย จะอยู่ในสภาพแวดล้อมหนึ่ง แล้วมันต้องลองทำอะไรบางอย่างดู ถ้าทำแล้วได้ผลดี ได้ตามเป้าหมาย ก็จะได้รับรางวัลเป็นคะแนนบวก แต่ถ้าทำแล้วไม่ดี ก็อาจจะโดนลงโทษ หรือได้คะแนนลบ มันก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รางวัลเยอะที่สุด
อ๋อ เหมือนเล่นเกมแล้วเก็บคะแนน
ประมาณนั้นเลยครับ เหมาะกับงานที่ต้องตัดสินใจต่อเนื่อง อย่างการควบคุมหุ่นยนต์ให้เดิน หรือการฝึก AI ให้เล่นเกมเก่ง
โห ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ได้ความรู้เรื่อง AI ML DL แบบ clear cut ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ความหมาย ความสัมพันธ์ ไปจนถึงประเภทต่างๆ
ๆ ครับผม
ทำให้รู้เลยว่า อ๋อ ที่เราใช้ใช้กันเนี่ย ส่วนใหญ่มันคือ AI แบบแคบนะ ANI ที่เก่งเฉพาะทาง แล้วก็เข้าใจความต่างระหว่าง Gen AI ที่สร้างสรรค์ กับ Predictive AI ที่ทำนายผลด้วย
ใช่ครับ แล้วจะเห็นว่า AI โดยเฉพาะกลุ่ม Limited Memory กับ Gen AI เนี่ย มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเยอะขึ้นจริง ๆ แล้วก็พัฒนาเร็วมากด้วยนะครับ
จริงค่ะ เร็วมากจริง
ครับ ก็น่าสนใจนะครับว่า แม้ AI ปัจจุบันจะยังเป็น ANI อยู่ ยังขาดความสามารถแบบมนุษย์ไปหลายอย่าง แต่ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับว่า
ๆ ค่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่ง AI มันก้าวข้ามข้อจำกัดปัจจุบันไปได้จริง ๆ สมมุติว่ามันพัฒนาจนเข้าใจความรู้สึกนึกคิดคนอื่นได้ Theory of Mind หรืออาจจะไปถึงขั้นมีสามัญสำนึก แก้ปัญหาได้หลาย ๆ แบบคน AGI ได้สำเร็จเนี่ย